สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เป็กกี้ ศรีธัญญาเคลียร์ข่าวเมาส์เลี้ยงผู้ชายเผยเหตุผลให้เงินสามีปีละล้าน เป็นอีกหนึ่งดาราสาวคนดังที่มีชีวิตดีดีสุดๆสำหรับเป็กกี้ ศรีธัญญาพิธีกรสายฮาที่ Lucky in Game และ Lucky in Love คุณสามีก็รักและดูแลดีแถมเรื่องงานก็ปังทั้งพิธีกรอีเวนต์รายการทีวีและงานอื่นๆแถมตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสร้างบ้านหลังงามสุดหรูที่พออัปเดตความคืบหน้าทีไรก็เห็นมุมปังๆแทบทุกทีล่าสุดเป็กกี้ ศรีธัญญาก็ได้มาร่วมพูดคุยให้สัมภาษณ์ในรายการโต๊ะหนูแหม่มว่าด้วยเรื่องปีทองของเธอกับความปังทั้งเรื่องงานและชีวิตรักพร้อมเคลียร์ข่าวเมาและดราม่าต่างๆข่าวเมาเรื่องเปย์ผู้ชายให้เงินสามีใช้เดือนละล้านเป็กกี้บอกว่าไม่จริงให้ใช้ปีละล้านเรื่องเปย์ก็คือให้เงินก้อนสามีจะซื้อจักรยานก็ยินดีให้เขาชอบรถเก่าแต่คุณสามีเป็นคนใช้เงินเป็นเขาก็จะซื้อมาแล้วทำสีแล้วขายต่อให้มันงอกเงยขึ้นที่ให้เงินสามีเพราะเขาทำงานกับเราเราหลอกเขามาเป็นผู้จัดการดีลไว้ห้าปีคนเราทำงานด้วยกันถึงเขาจะเป็นสามีแต่เธอก็ไม่เอาเปรียบข่าวซุบซิบเรื่องเลี้ยงผู้ชายเป็กกี้บอกว่าเลี้ยงด้วยความรักความสัมพันธ์คือช่วยกันทำมาหากินถ้าไม่ได้เขาก็แย่เลยเพราะตนต้องจ้างผู้จัดการจ้างคนดูแลเดือนหนึ่งก็ใช้เงินเยอะและเขาก็ดูแลหลังบ้านด้วยคนที่เมาเรื่องเกาะเมียกินให้มาดูเขาทำงานก่อนเขาทำให้ทุกอย่างสามีเขาไม่เคยท้อถอยกับอุปสรรคต่อให้เราน้อยก็ตามเธออาจมาไม่ได้ถึงขนาดนี้ถ้าไม่มีเขาเขาเก่งมากเรื่องจัดคิวจัดการเวลาเราถึงได้คว้าเงินในอาชีพไว้ได้เรื่องอวดรวยก็อยากอวดเพราะกว่าจะมาถึงตรงนี้ก็ยากอยากอวดว่าอย่างเราก็มาถึงได้ถ้าคุณอดทนและคุณสู้ไม่ว่าจะเกิดมาในฐานะไหนถ้ามีใจสู้งานใครถามทำอะไรได้ไหมก็รับถามแม้จะผิดผิดถูกถูกโดนด่าบ้างก็ได้พัฒนาดีกว่าไม่กล้าทำอะไรเลยกว่าจะมาถึงจุดนี้ก็ไม่ง่ายเมื่อก่อนร้องเพลงวันละหนึ่งร้อยห้าสิบค่อยขึ้นมาเป็นสามร้อยและพัฒนาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจนมีวันนี้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวไทยขอบคุณครับ